สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พฤหัส สิบแปด มกราคมนะครับทองคำตั้งแต่ช่วงเช้ามาก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันเจ็ด สองพันแปด ราวๆเนี่ยครับยังเคลื่อนไหวไซด์เวย์อยู่นะครับคาดว่าจะรอข่าวในช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทออสซิจำกัดนะครับไปดูมุมมองของออสซิต่อการลงทุนในช่วงนี้กันหลังจากเมื่อวานนี้ราคาร่วงลงไปแรงเลยอันดับ สองพัน ดอลลาร์จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับทิศทางการลงทุนจะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหอาการ gold spot ไม่ดีแล้วนะครับเมื่อวานร่วงลงแตะ สองพันเอ็ด ดอลลาร์ สองพัน จะเอาอยู่ไหมครับเนี่ย
ดูแล้วดูทรงนะครับ เขาก็ยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่เลยนะครับแต่นะฮะต้องวัดกันก่อนว่า
อืม
สองพัน จะเอาอยู่หรือไม่นะครับ เช้านี้นะครับ ราคา Gold Spot เนี่ยเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ
อืม
หลังจากเมื่อเช้านี้นะครับ ก็มี breaking news ของฝั่ง ในส่วนของข่าว economic นะครับ ก็
อืม
เริ่มมีการนะฮะเข้าจู่โจมนะครับของกองทัพ
อืม
สหรัฐและอังกฤษเนี่ยไปจู่โจมกับกลุ่มกบฏนะที่ทะเลแดงนะครับผมตรงนี้เองครับก็แม้ว่ามี
อืม
breaking news ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ Gold Spot ก็ไม่ได้ rebound ขึ้นแต่อย่างไร
<laughs> ใช่
นะครับผมนะฮะไม่หนำซ้ำก็ปรับตัวร่วงเรื่อยๆทีเนี้ยนะครับในส่วนของตัว Fundamental ที่สนับสนุนทองขึ้นเนี่ยนะครับแม้ว่าได้รับข่าวบวกเชิงนี้แต่ว่าก็ไม่เป็นผลเนี่ยผมว่าตอนนี้นะครับนักลงทุนจะไปโฟกัสในส่วนของนะที่เฟดนะครับน่าจะส่งสัญญาณชะลอการลดอัตราดอกเบี้ยลงไปตรงนี้มากกว่า
อืม อืมอืม
หลังจากที่ในส่วนของตัวเลขแรงงานนะครับที่มีการประกาศออกไปก่อนหน้านี้
อืม
หรือตัวเลขนะครับคำสั่งซื้อสินค้าของเอ่อยอดค้าปลีกนะครับที่แข็งแกร่งของอเมริกาตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตลาดนะครับกลับมากังวลในเรื่องของเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยนะครับจะเป็นเมนหลักเลยนะครับก็ทำให้ในส่วนของความเชื่อมั่นของนักลงทุนตอนนี้นะครับที่คาดว่าเฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับจากประมาณต้นปีคาดว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเดือนมีนาคมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืมอืม อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ตอนนี้เหลือกลับเหลือประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ
อืม
จะเห็นว่าดัชนีความเชื่อมั่นเนี่ยมันปรับตัวลดลงไปเรื่อยๆนะครับและเป็นถ้าเป็นภาพแบบนี้เนี่ยนะครับเอ่ออาจจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมก็เป็นได้ครับตรงนี้ก็เลยทำให้ฟันที่สนับสนุนทองบวกเนี่ยนะครับยังคงได้รับปัจจัยลบจากฟาวตัวนี้อยู่ fundamental ตัวนี้อยู่ครับผมนะฮะ
อืม แต่ดอลลาร์ดอลลาร์ปรับขึ้นมาแรงมากเลยนะครับมันจะไม่พักตัวบ้างเลยครับ
ดอลลาร์ต้องบอกก่อนว่าก็ได้รับแรงสนับสนุนจากในส่วนของ
อืม
นะฮะความคิดเห็นของสมาชิกเฟดหลายๆท่านด้วยตรงนี้เองครับมันทำให้ภาพรวมมองว่าเมื่อมันเนี่ยไม่ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับฉะนั้นนักลงทุนก็จะ
อืมอืมอือฮึ อืม
ย้ายเงินเข้าไปสู่ในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
อืมๆ
ตรงนี้เราจะเห็นว่า bond yield ของสหรัฐเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นนะฮะอยู่ประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละนะครับเป็นการปรับตัวขึ้นมาและแน่นอนครับว่าตรงนี้เองครับก็ทั้ง
อืม
bond yield ทั้งดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็นะค่อนมาทางนี้หมดนะครับทองก็จำเป็นต้องถูกแรงจำกัดจากตรงนี้นะครับ
อืมอือฮึ อืม
ทั้งนี้นะครับ Fundamental จบไป Technical ก็ยังคงมองว่าทองก็ยังอยู่ในเทรนขาลงเช่นกันครับ
อือฮึ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของกราฟแท่งเทียนเองเนี่ยนะครับก็ได้หลุดแนวรับ สองพันสิบห้า ลงมาแล้วก็ในส่วนของกราฟแท่งเทียนเนี่ยก็หลุดเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
สองร้อย วันลงมาด้วย
อือฮึ
นะครับตรงนี้นะครับสถานะฝั่ง sell เนี่ยยังคงได้เปรียบตลาดอยู่ในแง่ของคนเทรด Gold Spot นะครับผม
อือฮึ
นะฮะฝั่ง sell ยังได้เปรียบตลาดอยู่นะครับ
ถ้า ถ้าถ้ามันหลุด
ใน
สองพัน ลงไป รับถัดไปอยู่แถวไหนอะครับ?
สองพัน ผมมองว่าก็ไป หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับผมนะฮะกลางๆไกลๆประมาณนี้น่าจะพักตัวอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ
อืม อือฮึ
ตรงนี้เองก็น่าจะเข้าสู่เขต oversold เนาะก็อาจจะมีแรงซื้อกลับออกมาบ้างนะครับถ้าจะใครจะรอซื้อ
อืม
Gold Spot ต่ำๆเนี่ยผมมองว่าก็อาจจะไปรอตรงจุดนี้ก็ได้นะครับในส่วนของ
อือฮึ
จุด oversold ตรงนี้ครับผม
มันมัน
ครับ
มัน oversold แล้วมันก็ต้องเด้งกลับ รอบเด้ง รอบเด้งเยอะไหมครับ คาดว่ามองว่า
รอบเด้งก็สุดท้าย หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็เด้งไปก็ประมาณ สองพัน เป้าหมายนะครับผม
อืม
ใช่ก็ยังคงเป็นการ rebound เพื่อลงต่อเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทรนอยู่ในเทรนขาลงอยู่ครับผม
อือฮึ
นะฮะในแง่ของ Gold Spot นะครับ
ทำไมตลาดไม่รับข่าวทะเลแดงเลยนะครับ แปลกจังเลย
<laughs> ผมก่อนหน้านี้ก็ถ้าเที่ยบถ้าเทียบกับสเกลในเรื่องของอิหร่านก่อนหน้านี้ตรงนี้เล็กไปเลยครับผม
ใช เออ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วผมจำได้เนาะว่า
นะครับ
ว่า ว่าตอนที่ราคากำลังจะร่วงจากไอ้ตัวประกาศ
ครับ
ซี พี ไอ ลงมาเนาะ ที่ลงมา
ครับ
ลง ที่ลงมาใกล้ ๆ สองพัน ดอลลาร์เหมือนกัน แต่มีข่าวสหรัฐโจมตีไอ้กบฏฮูตี ราคาก็ดีดกลับขึ้นไปแถว ๆ สองพันหกสิบ เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมครับ
ครับประมาณสิบสามสิบห้า
แต่ว่าแต่ว่ารอบแต่ว่ารอบนี้แปลกนะตลาดไม่รับข่าวทะเลแดงเท่าไรเลย
ครับ ใช่ครับแปลว่านักลงทุนยังมองในเรื่องของ Fundamental ที่เฟดไม่ลดอัตราดอกเบี้ยน้ำหนักมากกว่า
อืม มากกว่า
แล้วก็แล้วก็สเกลการสู้รบอะครับมันยังอยู่ในในมันมันยังไม่ขยายวงกว้างขนาดเท่ากับผู้เล่นแบบรัสเซียอย่างเงี้ยที่ลงมาเล่นในครั้งก่อนนะครับ
อืม อือ ๆ ๆ อะฮะ ทองไทยล่ะครับ มองยังไงต่อดี?
ทองไทยผมยังมองว่าทองไทยเนี่ยเขายังคงประคองอยู่ในเทรนขาขึ้นได้นะครับผมนะฮะ
อะฮะ
เราจะเห็นว่าราคาทองไทยเนี่ยตั้งแต่เปิดปีใหม่เนาะในส่วนของราคาทองไทยเนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ
อา
สามหมื่นสามพันสามร้อย สี่ร้อย บาทเนี่ยต้นปี
ครับอือฮึ
จากนั้นเขาก็ขยับขึ้นมาต่อเนื่องเลยถ้ากราฟจะเป็นกราฟ flow ขึ้นไปเลย
อืมอือฮึ
นะครับแล้วก็ล่าสุดก็ไปแทงทะลุสามหมื่นสี่พันเนาะแล้วก็ย่อลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามหมื่นสามพันแปดร้อย กว่าบาทก็ถือว่าทองไทยก็ไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้นนะครับผมก็
อืม ครับ
มีหนำซ้ำในช่วงของเปิดปีใหม่มาเนี่ยราคายังไต่ระดับขึ้นไป
อืม
ต่อเนื่องด้วยนะครับบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ไม่แย่อะไรครับผม
อืม หลุดรอบนี้ไปรอแถวไหนดีครับ
เอ่อทองไทยเหรอครับ
อือฮึ
ทองไทยผมมองว่าก็ถ้าหลุดลงมาจริงๆเนี่ยนะครับราคาก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่า
อือ ๆ
ราคาก็อาจจะไม่ได้ปรับตัวลงแรงขนาดนั้นนะครับตอนนี้ สามหมื่นสามพันแปดร้อย กว่าบาทถ้ามองจริงๆนะครับถ้าจะรอเข้ารอบใหม่ผมมองว่าก็ อาจเต็มที่ได้ประมาณเอ่อหกร้อยอะไรเงี้ยห้าร้อยก็น่าน่าเก็บไปละส่วนหนึ่งนะฮะเนี่ยห้าร้อยหกร้อย
อืม อือฮึ
นะครับน่าเก็บไปบางช่วงเหมือนกัน
อือฮึอือฮึ
นะครับ
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย ยังแพงไปไหมครับ?
เจ็ดร้อยถ้าในมุมคนทั่วไปก็ยังมองว่าแพงอยู่นะ
แพงเนาะ <chuckles> สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย
ผมว่า
ใช่ไหม?
<laughs> ผมว่าทุกคนน่าจะไปรออ่าน่าจะน่าน่าจะเต็มที่ก็ สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับผมนะ
อาโอเคๆ
แล้วเป้าหมายก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน เหมือนเดิมนะครับก็รอ
อะฮะ
rebound ขึ้นไป
Rebound ขึ้นไปรอบนี้มองเท่าไรครับ
ครับ
สามหมื่นสี่ เหมือนเดิมใช่ไหม?
เป้ายังเป็น สามหมื่นสี่พัน อยู่ครับก็
โอเค
มองว่าราคาทองไทยยังขึ้นต่อได้เรื่อยๆเพราะมองยังมองว่ายังอยู่ในช่วงของต้นปีอยู่เลยนะครับผม
อาๆ โอเค
ต้นปี สามหมื่นสี่พัน แล้ว <laughs> เหลืออีกสิบสองเดือนยังสามารถไปต่อได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวรอ ต้องรอดูว่า ว่าเงินบาทจะ จะยังไงเนาะ เพราะ แอก แอกชันเงินบาทค่อนข้างจะรุนแรงเหลือเกินสัปดาห์นี้
ใช่ ใช่ครับผม
โอเค ขอบพระคุณมากครับคุณวีรพงศ์ครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลองมาติดตามดูนะครับว่าทองคำจะเลือก rebound ขึ้นไปก่อน หรือว่าจะเลือกลงไปทดสอบที่ สองพัน ดอลลาร์นะครับ ถ้า rebound ไปก็กรอบอยู่ประมาณสัก สองพันยี่สิบ สองพันสามสิบ นะครับ ส่วนหากลงไป สองพัน ดอลลาร์แล้วหลุดลงไปนี่ก็น่าจะมองกันยาวๆเลยนะครับ ช่วงนี้ตลาดโฟกัสกันเรื่องของดอลลาร์เลยนะครับ ดูว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเดือนมีนาคมหรือเปล่า ส่วนเหตุการณ์ที่สหรัฐโจมตีกบฏฮูตีในเยเมนตลาดไม่ค่อยรับข่าวอะไรนะครับ ซึ่งมาดูต้องมาดูตอนบ่ายๆว่าตลาดจะมองผลกระทบจากส่วนนี้อย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของออสเตรเลียนะครับที่มาร่วมพูดคุยกัน ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ G O L D A R O U N D ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ